สวัสดีครับเพื่อนๆครับต้อนรับสู่ ArtTalk นะครับมีคำถามนะครับว่านายบอสอยู่วิทยาเกี่ยวข้องอะไรกับตระกูลอยู่วิทยา แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับธุรกิจ RedBull รวมถึงกระทิงแดงด้วยนะครับ ต้องเริ่มต้นบอกแบบนี้ว่าจริงๆแล้วธุรกิจเครื่องดื่มกระทิงแดงเริ่มต้นขึ้นโดยนายเฉลียวอยู่วิทยา ตั้งแต่ปี 2511 นะครับ มีผลิตภัณฑ์นี้เกิดขึ้นมาและเป็นที่ฮอตฮิตนิยมมากๆในหมู่คนไทยในหมู่คนใช้แรงงานนะครับกินแล้วมันกระปรี้กระเปร่านะครับปรากฏว่าเวลาผ่านพ้นไป 10 ปีครับมีนักธุรกิจชาวต่างชาติเป็นชาวออสเตรียคนหนึ่งเดินทางเข้ามาประเทศไทย แล้วก็มีโอกาสไปชิมไปดื่มเครื่องดื่มชูกำลังกระทิงแดงนี่แหละติดอกติดใจครับอาการเจ็ตแลกมันหายไปกระปรี้กระเปร่า ก็เลยไปเชื้อไปชวนนายเฉลียวอยู่วิทยาให้ไปลงทุนทำแบบเดียวกันนี่แหละในต่างประเทศ สุดท้ายทั้งสองคนจับไม้จับมือกันไปเปิดบริษัท RedBull ผลิตเครื่องดื่มเหมือนกันกระทิงแดงนี่แหละครับแต่สูตรมันต่างกันไปหน่อยอันนั้นจับกลุ่มวัยรุ่น แล้ว RedBull ที่เติบโตในต่างประเทศก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับธุรกิจกระทิงแดงในไทยเลยนะครับแยกกันไปเลยโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแหละครับ ทีนี้ในไทยก็ยังมีเจ้ากระทิงแดงอยู่ คำถามคือนายบอสเกี่ยวข้องกับกระทิงแดงหรือว่า RedBull นะครับ ต้องเล่าว่าคุณเฉลียวเนี่ยมีภรรยา2คน คนที่1กับคนที่2คนที่1เนี่ยคุณเฉลียวมอบหมายให้ไปกำกับดูแลบริษัท RedBull ที่ผลิตแล้วส่งออกจำหน่ายในต่างประเทศ ส่วนภรรยาคนที่2เนี่ยเขามอบหมายให้ดูแลธุรกิจในประเทศก็คือเครื่องดื่มกระทิงแดง ภรรยาคนแรกนะครับแต่งงานแต่งการแล้วก็คลอดลูกออกมาลูกก็คือนายเฉลิมอยู่วิทยา แล้วนายเฉลิมก็แต่งงานแต่งการ มีลูกออกมาก็คือนายบอสอยู่วิทยานั่นแหละ ดังนั้นบอสอยู่วิทยาจึงเป็นทายาท ที่เกี่ยวข้องในฝั่งของธุรกิจ RedBull ในต่างประเทศนะครับส่วนฝั่งของธุรกิจเครื่องดื่มกระทิงแดงนะครับ ภรรยาคนที่2เนี่ยก็คลอดลูกออกมาเป็นนายณัฐวุฒิ อยู่วิทยาและณัฐวุฒิก็กำกับดูแลธุรกิจ เครื่องดื่มกระทิงแดงในไทยไปนะครับบอสจะเกี่ยวข้องกับ RedBull เท่านั้นแต่คำถามที่สังคมพุ่งเป้าก็คือ ยังไงยังไงเนี่ยก็นามสกุลเดียวกันครับปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้จนกระทั่งเมื่อวานล่าสุดนี้ทางครอบครัวอยู่วิทยาต้องร่อนจดหมาย ขอโทษและก็แสดงความเสียใจรวมถึงก็ฝากไปยังครอบครัวของบอสอยู่วิทยาโดยตรงว่าคุณควรจะออกมายอมรับผิดและก็สู่กระบวนการยุติธรรมเสีย ทั้งที่ตอนแรกเนี่ย ทางฝั่งของ ธุรกิจเครื่องดื่มกระทิงแดงเคยออกมาปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องในบอสนะครับแต่ที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าก็เป็นตระกูลเดียวกันเพราะนามสกุลเดียวกันแม้จะแยกกันคนละธุรกิจก็ตามทีนี่คือหมดของ ArtTalk นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ